เจอในคลิปใน TikTok ใช่ปะ
อันไหน
ไอ้ปากกา Slim Fast อะไรสักอย่างอะ
เยอะอยู่นะ
มันอยู่ในคลาสเราอยู่นะ Fast Slim Pen once weekly ฉีดอาทิตย์ฉีดอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
อืม
เออคราวนี้คนฉีดกันใหญ่เลยสิ่งที่ตอนนี้กำลังสงสัยก็คือว่ามันเป็นมันเป็นยาที่แต่ก่อนต่างประเทศใช้เพื่อใช้ในสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เหมือนคุมไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คราวเนี้ยถ้าเอามาใช้ในกรณีลดน้ำหนักอะ พี่เชื่อนะว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของหมอหมอก็คงดูแหละแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่สงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นแบบ abuse หรือเปล่ามันมันจะมียาที่เหมือนการใช้ยาในทางที่ผิดอ่ะ เออเพราะว่าจริงๆแล้ว indication คือใช้สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือมันมี indication ที่ใช้สำหรับ คนอ้วนเพื่อลดน้ำหนักด้วยวะ
เขาใช้ผลข้างเคียงของแต่มันก็ต้องดู
เฟกอะ
บี เอ็ม ไอ ป่ะถ้าถ้าอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อันนี้ต้องดูอ่ะอันนี้ต้องหาเพิ่มว่า indication จริงๆต้องเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือว่าใช้เพื่อการลดน้ำหนักได้ ไม่รู้นะอันเนี้ยอันเนี้ยต้องหาต่อ เออหรือว่ามันเป็นเทรนด์แล้วเอามาใช้กันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยมันก็มีผลเป็นยาใหม่ด้วย
อืม
อืม